ดีครับผม เจอกันกับนุ๊กเกอร์ Channel ครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดอัน ปลาหมึกราดน้ำจิ้มอยู่บ้านทักอินดี้ครับผม ว่าเตรียมของไว้หลายอย่างแล้ว อันนี้เขาก็สิหั่นบางๆ หั่นถี่ๆหน่อย
หั่นคือบัง
บัง เฮ็ดสองทางครับผม เฮ็ดแล้วก็เอาไปล้างหน่อยแล้วก็ลวก มันยังน้ำจิ้มยังสิเข้าเนื้อดีๆ นี่มันมีสองหมึกครับผม อันนี้หมึกกระดองบ่เพิ่น
หมึกดองกับหมึกกล้วย
กับหมึกกล้วย นี่ อันนี้เราบ่หั่นเราสิหั่นแต่หมึกกล้วย เสียงหยังน้อ กุบกุบจิบจิบแต่ไอ้ทัก หั่นประมาณนี้แหละครับ
<coughs> หั่นจนเบิด
นี่ คลิปผมสิเอายาวๆหน่อยครับผม ให้เบิ่งทุกขั้นตอน เดี๋ยวสิว่าตัดคลิปอีก
ยังวัตถุดิบมีหยังแหน่วัตถุดิบ
วัตถุดิบก็มีบักพริกกระเทียมบักนาวครับผม แล้วก็พวกเครื่องปรุงนี่เราจะเฮ็ดกันแล้วก็ผักสลัดเรามาปกตกแต่งหน้าแล้วก็ผักเอาไว้ใส่แจ่วครับหอมรวม เราใส่น้ำไว้เรียบร้อย ให้ทักเป็นตากล้องครับผมมื้อนี้ แซ่บๆเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆครับ นี่ครับผมบรรยากาศดีมากเลยฝนตก คลิปผมนี่มืดๆจักหน่อยมันบ่ทันละค่ำเด้ครับนี่ประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสองบ่ายสามบ่บ่ายสอง
ประมาณนี้แหละ
ฝนตกดีบักพริกเข้าหอบใส่เลยกำหนึ่ง ปาบลงไป
โอ้
<laughs> จัดเผ็ดๆครับผม กระเทียม กันกระเด็นลงไปจักหน่อยครับผมตำแจ่วราด กับหมึกครับหมึกเดี๋ยวเราจะเอาไปลวก
กินดิบเลยบ่นี่มื้อนี้
อันนี้กันกระเด็นครับผมแล้วก็ตำแหลกง่าย ใช้ละสาก โอ้ตำบ่แหลกง่ายเลยครับผม นี่ครับเขาตำแหลกๆมาแล้วเมื่อกี้มันตำทั้งๆมาเลยไปตำตารางเราจะมาปรุงกันเลยครับ เอาโคตรเปรี้ยวเลยครับผมเน้นแบบ เปรี้ยวๆคักๆเปรี้ยวหวาน บักนาวประมาณ5หน่วยครับ แต่ว่ามันสิเปรี้ยวไอ้บ่น้ำบักนาวบ่ค่อยมี ใส่ลงไปครับ บรรยากาศฝนตกครับผมไอ้ทักอินดี้ว่าสิไป ได้กบบ่
ไต่งูไต่งู
ไอ้งู
มื้อแลงมื้อแลง
คันมันได้ก็ขอต้มแหน่เด้อ
บอกมันสิว่าเป็นตาไปอีเดียว <laughs>
<laughs> มื้อนี้ก็สิมีหมึกจักหน่อยครับผม ไปรับเงินมาไว้ทักอินดี้ เงินเดือนออกครับ ผมจะเอาไปเปรี้ยวครับ เปรี้ยวหวานครับผม เอาแบบสุดยอดสุดยอดเลยเผ็ดกับผมมีเทียบครับผมบักพริกกำหนึ่ง โคตรเปรี้ยวครับผม มันยังสะใจครับบักพริกก็ แล้วแต่คนมักเลยครับเผ็ดหรือบ่เผ็ด ปรุงเลยครับ กรอบเปรี้ยวหวานครับผม เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลครับ นี่ครับ คลุกให้น้ำตาลละลายจักหน่อยครับ ชิมเบิ่งกันนะ
ยังไง
หั่นผักลงไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ครับ มาครับนี่จัดจานเรียบร้อยเอาเสี่ยวหมึกไปลวกครับผม น้ำมันเดือดแล้วครับ ใส่ลงไปเลย โอ้โหตัวใหญ่กว่าเก่าครับ สุดยอด
เคยเห็นแต่ตัวน้อยกว่า <laughs> โอ้เป็นแต่แซ่บตัว
แน่นอนแน่นอนเขาสิลวกพอประมาณครับผมว่าเอาสุกคักปานใด เริ่มได้แล้วครับเห็นมัน เริ่มสวยงาม ลวกเพราะว่าสุกครับ นี่ครับได้ที่แล้วเขาก็ขึ้นเลย กำลังสวยๆครับผม นี่ อาจจะมีหัวหลุดจังหน่อยเขาก็ใส่ตรงกลาง นี่ครับผม
โอ้ย
น่ากินปะ
น่ากินแน่นปึกเลยวะ
งบไว้ครับ โอ้ย มันยังดิ้นครับมันยังดิ้น
มันสดคักเนาะ ส่วน
แม่นบ่ โอเคครับเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มให้เบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับผม ใส่หอมหัวแดงลงไปจักหน่อยแล้วก็ ผักชีผักหอมครับผม เบิ่งน้ำจิ้มก็สุดยอดแล้ว โอ้ย เราจะมาราดกันเลยครับ ฝนก็ตกครับผม
ท่ามกลางสายฝนเลย
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเห็น ปลาหมึกบันไดน่ากินบ่ครับ
สุดยอด ตอบแทนคนเบิ่งเลยครับผม
โอเคครับขอถ่ายรูปไปแป๊บหนึ่ง
โอเค
เรียบร้อยครับผมน่ากินมากเลย ก่อนเอามาใส่ครับผม หยิบบักแตงกันมา
ใส่ส่วนเนี้ย
มาลองเบิ่งครับ
สวัสดีช่องนุ๊กเกอร์ Channel ครับผม
ครับ
เอาตัวพี่เดียว
อื้อหือ
ต้องจังสี
ใช่ครับบักแตงสุดยอดครับ เปรี้ยวหวานบ่ อื้อหือ สุดยอดดีครับ เมนูนี่
เอาเบียดนั้น
เผ็ดก็กินครับผมมักจัดจ้าน อื้อฮือ
ความต่างของที่
นี่สลัดครับ น่ามัก
อืม
อืม เข้ากันบ่บักแตง สุดยอดอีหลี ลองดูเบิ่ง บ่หยาบนะ ต้องลวกให้มันพอดีครับผม ลวกไว้มันนิ่มๆบ่ต้องสุกคัก สุกคักมันสิลีบลงพร้อม อืม
โอ้เดี๋ยวอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วบ่
ก็เหลือมาภาพ
กินในกลางสายฝนครับผม
ไว้อย่างไรก็
ใส่เลยครับหนึ่ง
มึกกล้วยมึกกล้วย
นี่เขาน้ำจิ้มดีครับหั่นน้อยๆ แบบที่แบบ
จัดแบบนี้เลย
ยำมาใส่น้ำจิ้มเขาก็จิ้มใส่ครับมีหอมนิดนึง
เอารุ่นคำหนึ่ง
พอ อิบ
กัดเนี้ย อีกคำหนึ่ง
เอาตัวนี้ว่านครับเนี่ย อื้อหือ น้ำจิ้มผมตำหลายๆครับ จวดจัดเผ็ดๆ
เด็ดสุดขึ้นหนวดมัน เป็นไง
บ่ผิดหวัง แซ่บเลยครับผม
อ่า
นึกว่าสิเฮ็ดบ่แซ่บ
กินแต่หัวมันเลย นะ
หัวสุดยอดบ่
อือฮึ
ทดสอบนะ หัวใหญ่ครับ คำสุดท้ายนะครับเดี๋ยวปิดคลิปแล้วเดี๋ยวให้ พวก
กิน
น้องๆไอ้ทักกินน้ำ
กินแล้วบ่อยากหยุดเลย
ต้องมีผักแก้มครับ
นัว
กินกลางสายฝนครับบ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้ฝนตก ถือว่าใช้ได้เนาะรสชาติเนาะ
แม่นเอาจั่งซี้เลยครับผมตัก เก็บโขบ
รสชาติมันต้องจวดจ้าดครับผมสำหรับผมไผบ่มักเผ็ดก็ พริกน้อยหน่อยก็ได้ครับผมแต่ สูตรผมนี่เน้นเปรี้ยวหวานเผ็ดครับผม คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งคลิปเก่าๆของผมเด้อสนับสนุนผมแหน่เบิ่งให้มันจนจบคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ